สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมาให้หวย ฮานอยนะคะ น้องแมวรกแมวนำโชคฮานอยวันที่ 18 เดือน 11 2563 นะคะ วันนี้ นะคะ การวิเคราะห์ของนิเคอิเช้านี้ ขออภัยนะคะ วิเคราะห์เลขไม่เข้าวันนี้เพราะว่าเมื่อวานมันแตกแล้วมันอาจจะไม่เข้าวันนี้ นะคะยังไงก็ขออภัยผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาของ การเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้เรามาต่อหวยรกแมวนะคะ อยากให้ติดตามกันนะคะ นะติดตามกันนะคะหวยรกแมวของเราให้มานะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราจัดให้เลย เจาะ2ตัวนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ หวยฮานอยรวม ตัวนี้เราให้ไปเลยนะคะวันนี้ ฮานอยเอาไปเลยตัวเดียวรูดนะคะ8นะคะตัวนี้ รูดเอาไปเลยฮานอยรวมนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะชัดไหม มันมัวหรือเปล่าคะเนี่ย นี่นะคะ3ตัวนะคะ842 843นะคะ2ตัวไปเลย48 49 42 43นะคะ ตัวนี้ ฟันตัวเดียว8รองนะคะ ตัวรองรูดเนี่ย ตัวรองรูดนะคะ เอาไปเลยตัวนี้ รอง2นะคะ รองสายรูดนะคะรูด8กับ2นะคะ ตัวนี้ นะคะ น้องให้มาตัวนี้นะคะ เด่นๆตัวนี้ นี่หวยเราปรับขึ้นปรับลงให้ก็คือตัวนี้843นี่ปรับขึ้นปรับลงให้นะคะ นะ แต่เขาให้ตัวนี้นะคะ ถ้ามา จริงๆก็ตัวนี้เลยเด่น48กับ42ตัวนี้จัดเต็มเลย นะคะอยากได้2เม็ด3เม็ด4เม็ดก็ตามใจนะคะแต่ถ้าจะเอาเม็ดเดียวก็ นี่เลยนะคะ42เม็ดเดียว42กัน48นะคะ2เม็ด แต่ถ้าเอา4เม็ดก็ตามนี้เลยนะคะ48 49 42 43สายรูด8กับ2นะคะรอง2นะคะเด่นสุดๆคือ8นะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูหลังหวยออกนะคะสนุกสนานนะคะทำไปเพื่อความบันเทิง หวยรกแมวนำโชคของเรานะคะ รกแมวนำโชค นำโชคทุกวัน นะคะ สายรูดเนี่ยนะ เลขรูดเนี่ย มาแน่นอนนะคะทุกวันเลยนะ ทุกวันมันมาแน่นอนนะตัวนี้ เด่นๆไปเลยครับ42กับ48นี่ค่ะ เนี่ยสายรูด8กับ2เนี่ยรูดไปเลยนะคะตัวนี้มาแน่นอนนะ จ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันคนละแชร์คนละไลค์โอ้ยดีใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็รกแมวให้กับเราทุกวันอยู่แล้วหวยพวกนี้นะคะ เราไม่ได้คิดเองนะตัวนี้นะคะหวยรกแมวนะเราไม่ได้คิดนะนี่หวย เราแค่ให้ขึ้นให้ลงให้เขาให้มา842นะคะตัวนี้นะ842เราลงขึ้นให้ดูนะคะ843เนี่ย นะตามนี้นะคะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย